ไหนมาแล้วครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสาม buff damage ครับโหแต่เหลือสามตัวเองอะ จังหวะนี้ครับโมเรียบึ้มเข้าให้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาถึงคิวของตัวของโมเรียนะครับผมเก็กโคโมเรียก็ไม่ใช่อะไรครับตัวละครตัวนี้เราถ่ายโอนมาจากจินเบนะครับผมก็คือเมื่อก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวจินเบไปแล้วก็ทำการโอนย้ายมันไปเรียบร้อยครับซึ่งมาดูตัวละครของจินเบหายไปแล้วนะครับผมเหลือตัวปกติแค่ห้าตัวเพราะว่าเราใช้การถ่ายโอนก็คือการถ่ายโอนตัวละครอ่ะเราจะใช้ตัวละครที่เป็นตัวเดียวกันทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับผมเฮ้ย ไม่แน่นอนสิก็อยู่ที่ว่าเรากี่ดาวครับมันขั้นต่ำสิบดาวก็คือถ้าสิบดาวอ่ะเราต้องใช้ตัวละครห้าตัวนะครับผมก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะถ้าเป็นสิบเอ็ดดาวอย่างนี้แล้วก็เป็นเจ็ดครับสิบสองดาวแล้วก็เป็นเก้า สิบสามดาวปุ๊บ เราก็ต้องเพิ่มอีกสามตัวครับผมเป็นสิบสองตัวแล้วถ้าเป็น สิบสี่ดาวก็ต้องเป็นสิบห้าตัวครับถ้าเป็นสิบห้าดาวเมื่อไหร่ก็ต้องเป็นยี่สิบตัวนะครับผมซึ่งผมมีถึงหรือเปล่าเฮ้ยมีบุ๊กถึงนี่หว่า ถึงเปล่าวะ โอ้โหไม่ถึงครับโอเคว่าจะใส่ให้ดูแม่งแบบหาไม่ถึงนะครับผมก็อันนี้คือการกดไอตัวของโอนละกันนะครับผมผมโอนมาก็เลยได้เป็นโมเรียครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูการหาโมเรียก็จะเหมือนจินเบเลยหาได้จากบานที่เป็นรูปนามิหรือรูปปีกสีฟ้าเท่านั้นนะครับผมมีในสุ่มแพ็คเขียวซึ่งบอกได้เลยว่าออกบ่อยมากๆนะครับไอแพ็คเขียวนี้ตามหาซาโบเอยตามหาโดฟามิงโกเอยโมเรียมารัวๆเอเนลมารัวๆเอสมารัวๆครับผมจนเบื่อขี้หน้ามาแล้วตอนนี้หรือสามารถรับได้จากแพ็ค แอล หนึ่ง ทั่วไปครับสำหรับคนที่อยากได้หรือว่าชื่นชอบมันเป็นพิเศษครับแต่ไม่ค่อยอยากแนะนำสักเท่าไหร่มันเพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นแบบตกยุคไปแล้วนะครับผมก็คือตก แบบไม่สามารถที่จะปั้นได้แล้วนั่นเองแต่สามารถที่จะเล่นคร่าวๆได้อัดแน่นๆดีๆก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าจะพาทุกคนมาดู skill เบื้องต้นนะครับผมก่อนหน้านี้คลิปรีวิวโมเรียผมเหมือนจะทำได้แค่ตัวละครที่เป็นไม่กี่ดาวเองซึ่งได้เอาของเวียดนามมาอ้างอิงด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเกมมันเปิดใหม่ๆตัวละครมันค่อนข้างที่จะหายากแต่ทุกวันนี้มันหาง่ายครับขอแก้มือเอาเป็นสิบห้าดาวทำรีวิวลงไว้ให้กับทุกคนได้รับชมแล้วกันครับเริ่มที่ skill หนึ่งครับจะสร้าง damage หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีทำ damage ใส่ตัวละครทุกตัวนะครับผมมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะแช่แข็งฝั่งตรงข้ามนะครับ และก็ลดค่า point mana ของตรงข้ามด้วย สามสิบ นะครับผมก็ถือว่าดีนะ skill สองครับจะเป็น skill เจาะเกราะนะครับผมติดจะเป็น skill ต้องพูดใหม่ skill สองครับจะเป็น skill ติดตัวเพิ่มค่าเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโหเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ดีมากเลยเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถใส่ rune เจาะเกราะได้นะครับอีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับอื้อหื แทบจะไม่นับพลังป้องกันเลยนะ skill สามครับ เมื่อแบบโมเรียมันโดนโจมตีนะครับผมจะลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามที่ตีมัน เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดนฝั่งตรงข้ามตี หก ตัว เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมคงอยู่ สาม รอบสามารถเก็บ stack ได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแม่งอยากโกงเลยว่ะ skill นี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าโดนเคาน์เตอร์โดนอะไรซ้ำนี้ไม่นับในรอบนั้นนะครับผมนับแค่ทีเดียวเท่านั้น skill สี่ครับโมเรียจะสร้าง damage เพิ่มเติมแก่ตัวละครที่ติดสถานะแช่แข็งนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเอาไป combo กับคู่ซันได้นะครับคู่ซันมันจะโอกาสแช่แข็งเยอะ
Okay.
เพราะว่ามันเป็นการ combo ที่แบบลงตัวมากๆเลย แต่ว่าคู่ซันเราหาตัวละครยากมากนะครับผมทำให้หลายๆคนนั้นไม่สามารถที่จะอัดคู่ซันได้นะครับผมค่อนข้างที่จะลำบากนั่นเอง ส่วนเรื่องชุดครับก็แน่นอนอยู่แล้วใส่เป็นชุดตรงสายไปเลยนะครับผมหกชิ้น เพราะว่าเล่น damage อย่างเดียวโดดๆมันไม่โดดเด่นเหมือนพวกมันโก้เอยมีใบด้วยอยากทำ damage หรือโซโลนะครับผมที่มีดูดเลือดในตัว แต่ว่าโมเรียนี้ก็ไม่ไหวนะครับ เล่นเป็นตรงสายดีกว่า ขอแค่ให้มีเลือดด้วยนะครับ อาวุธอาวุธที่ดีที่สุดผมแนะนำเป็นดาบซูซุยนะครับ แต่ว่าผมไม่มี ก็ต้องขอไว้กักไว้ใส่เป็น Magic Sword อันนี้นะครับผม
Okay.
ก็คือใส่ดาบนี้ก็ได้ครับ มันได้แบบพลังโจมตีได้เลือด แล้วก็ได้เป็นไอตัวของปล่อย skill รอบแรกด้วยนะครับผมเอามาแบบมีโอกาสแช่แข็งก็ได้ครับ ก็อย่างที่ว่าดีที่สุดคือดาบซูซุยนะครับผม แต่ว่าเราไม่มีดาบซูซุยให้ทุกคนดูครับ ก็เอาเป็นว่าดูแบบดาบปล่อย skill เป็น combo ที่สองละกัน combo แรกดีที่สุดคือซูซุยนะครับ combo ที่สองก็ดาบ Magic Sword นี้ แล้วก็ใส่ฮาคิเป็น refresh mana นะครับ ส่วนหิน หินนี้ก็ใส่เป็นหินพลังโจมตีล้วนนะครับผม อย่างที่เคยแจ้งไปหรือว่าจะใส่เป็นเจาะเกราะก็ได้ เจาะเกราะกับพลังโจมตีล้วนมีค่าพอๆใกล้เคียงกันเลยก็ว่าได้ ถ้าใส่เจาะเกราะพลังโจมตีมันจะลด เวลามันโดนตีอ่ะ เปอร์เซ็นต์ damage มันจะขึ้นน้อย แต่ว่ามันจะไม่นับเกราะครับ แต่ว่าถ้าใส่เป็น damage ล้วนแบบนี้ เปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นเยอะครับ ก็แล้วแต่ใครจะรีเจอไหนครับ ถ้าจะให้แนะนำแนะนำเป็นเจาะเกราะครับ แต่ว่าผมที่ refresh หมดครับ อ่ะเหลือที่นึงรีให้ทุกคนดูหน่อยปั๊บโอ้โหได้คีไม่เอาครับ เรียบร้อย ไปใช้ผงของ ไปใช้ผงรี skill ของพี่เขาอย่างสิ้นเปลืองก็ใส่เป็นพลังโจมตีไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็สอง rune นี่แหละดีพอๆกันเลย โอเค มาถึงเรื่องฮาคิครับสำหรับโมเรียนั้นเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก damage ครับหนึ่งกับสี่ก็ damage ล้วนครับ เพื่อที่จะเน้นแบบโจมตีแบบ ตูมทีเดียวนะครับผมบึ้มไปนี่แบบขอให้หายไปเลยก็ฮาคิที่สิบสามฮาคิที่สามเนี่ยผมก็ใส่เป็นพลังโจมตีไว้เหมือนกันนะครับผมก็หลังจบรอบส่วนฮาคิที่สองผมจะใส่เป็นป้องกันการเผาไหม้นะครับผม ฮาคิสุดท้ายครับอย่างที่แจ้งเลยผมใส่ Magic Sword ผมเลยเล่นแบบสาย refresh skill ครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะรี mana นะครับผมถ้าใครเล่นเป็นดาบซูซุยนะครับก็เล่นเป็นอันนี้ก็ได้กันมันจะตายนะครับผมเอามาเปิดโล่ไว้เพื่อที่จะแบบพลิกเกมได้นั่นเองนะครับผมทำให้โมเรียของผมนี้ตอนนี้ครับพลังรวมนะครับผม จะเป็น เอาพลังรวมก่อนล้านเจ็ดนะครับ damage เจ็ดแสนห้าเลือดห้าล้านเก้าครับ พลังป้องกัน สองพันสองร้อย เยอะอยู่นี่หว่า speed หนึ่งสี่แปดสาม ค่อนข้างต่ำนะครับ skill damage สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับผม ค่าแม่นยำมี ยี่สิบหก อยู่ แต่ว่าค่าบล็อกเราไม่มีเลยข้างหน้านี่จะบางนะ ไม่มีบล็อกเนี่ย คียี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ ผมเล่นเป็นสาย damage ล้วน บวกกับเทาสั้นให้อีกหืมเป็น สี่สิบหก ก็ไม่เร็วครับ ติดคีเอา damage สองเท่าพอ critical damage ไม่ต้องนะครับเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคครับ ตามสถานะ สิบ รับ damage เบาลงไม่มี true damage ก็ไม่มีนะครับผม stack รวมๆของโมเรียของผมมันจะเป็นประมาณนี้ มันมีข้อดีข้อเด่นคือปล่อย skill แรงครับผมยิ่งตัวละครที่แบบโดนแช่แข็งก็จะแบบแรงเข้าไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแค่โมเรียตัวเดียวนะครับผมว่าโมเรียมันจะโหดแค่ไหนก็จะใส่เป็นแครอทบ้างลองใส่เป็นนามิใส่เป็นตัวละครลดเกราะและจะลองไม่ใส่เป็นลดเกราะให้ทุกคนดูนะครับผมจะมีทั้งหมดสองครั้งเหมือนเดิมเนาะเอาเป็นว่าไปรับชมตัวละครโมเรียพร้อมๆกันเลยนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมารับชมกันรอบนี้ผมใส่เป็นพวกตัวละครนี่นามิเวอร์โก้เหมือนตัว support ทั่วไปนะครับมาดูว่าโมเรียผมเอามายืนไว้ข้างหลังด้วยนะครับผมจะบึ้มแรงขนาดไหน บึ้มแรงครับผมบึ้มเข้าไปแทบไม่เข้านะครับผมก็ลูฟี่ก็ไม่เข้าซันจิเข้าไหมครึ่งหนึ่งอยู่อุโซปเหรออุโซปก็เกือบตายครับเมื่อกี้ติดคีด้วยนะคี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมติดเฉยนะครับผมก็คือเราเล่นสาย damage ล้วนอาศัยคีจากเรือเทาสั้นเอานะครับผมพอคีมา damage ล้วนที่มีเจาะเกราะเยอะพอติดคีปุ๊บมันก็เป็น damage สองเท่าเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเราไม่ต้องเล่นคี damage ก็ได้เพราะว่าคี damage มันไม่มีนะครับผม นี่ต่อให้เราไปเล่นหินใส่อาวุธเป็นคี damage ก็ไม่ค่อยจะตอบโจทย์เหมือนเดิมนะครับผมครับ ครับเดี๋ยวมาดูตอนโอ้โหตอนนี้ดู damage ขึ้นเก้าอะครับผม ตอนนี้สิบแล้วครับโดนซันจิเตะเข้าไปอีกไหมเตะเข้าไปอีกเป็นสิบเอ็ดครับหนึ่ง buff ต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนนี้ buff น่าจะประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโมเรียผม เทาสั้นครับยิงเข้าไปจังหวะนี้ตูม true damage อีกนะครับแต่ยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรือเรายังไม่ได้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบ ปั๊บ เรียบร้อยครับผมมาดูรอปลด buff เอ้ยปลด buff ก่อนจะปลด buff ตอนไหนครับเนี่ยไหนมาแล้วครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสาม buff damage ครับโหแต่เหลือสามตัวเองอะ จังหวะนี้ครับโมเรียบึ้มเข้าให้โอ้โหเมื่อไหร่กี้เท่าไหร่สี่สิบเก้าล้านเลย critical ใส่คู่ซันนะครับผมหูอย่างแรงดูหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านนะครับผมก็เอาง่ายๆว่าถ้ามันได้เก็บเก็บ stack นี้ก็ไม่มีตัวไหนรอดนะครับผมเลือดตัวละครส่วนใหญ่แล้วไม่ถึงยี่สิบล้านเนาะเอาจริงมันบึ้มเจาะเกาะอยู่แล้วนะครับผมเรียบร้อยน่าจะมียี่สิบล้านอยู่แล้วก็จริงๆมันแบบถ้าเราอัดแต้มเต็มอ่ะมันพอที่จะเล่นได้แต่วงเล็บว่าไม่ควรที่จะไปปั้นเพราะว่ามันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นครับผมซึ่งควบคุมมันอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เราไปเล่นคู่ซันมันจะคุ้มกว่านะครับได้ฮิวเลือดด้วยแล้วก็มีโอกาสแช่แข็งเยอะด้วยนะครับแต่ว่าโมเรียก็ไม่ได้เลวร้ายถึงกับเป็นขั้นกากเอาง่ายๆว่าดีกว่าพวกทหารเรือครับผมคิซารุเอย พวกอาคาอินุคอกโคไดแฮนค็อกอะไรเหล่านี้นะครับผมที่เป็นระดับระดับสายพิเศษนั้นก็แม่งไม่ตอบโจทย์เลยสู้โมเรียก็ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมเอามันมายืนรับตีนหน่อยจะได้ buff damage เยอะๆนะครับ ดูบึ้มแรกครับแทบไม่เข้าครับผมเข้าฮุซันล้านห้า damage ขึ้นเป็นสองครับไม่โดนครับฮุซันโจมตีตัวหลัง โซโลก็ฟันตัวหลังไปอีกครับอื้อหือ จิ้มเข้าไปเบาๆครับเรียบร้อยนี่ไงห้าใส่ตีปกติครับผมหกโซโลตีหลังอีกแล้ว เจ็ด buff เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่สิบสอง buff นะครับมันเลยแรง ตอนนี้มีแค่เจ็ด buff เองอะครับ บึ้มตอนเจ็ด buff นี่บึ้มเข้าให้โหยังแรงครับเจ็ด buff ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็ได้ refresh mana มาด้วยนะครับผมแถมยังไม่ได้ไอ้ true damage จากเรือเทาสั้นด้วยนะครับผมก็บึ้มรอบสองก็ไม่เร็วนะครับเมื่อกี้เนี่ย เจ็ด buff เองนะครับผมก็ถือว่าสุดๆจริงๆน่าปั้นอยู่แหละเพราะอีกฝั่งก็เป็นสิบห้าดาวเลยนะครับผมไม่ใช่เป็นระดับที่เป็นทั่วไปเลยนะ ดูบึ้มตอนนี้ บึ้มตอนมีเทาสั้นยี่สิบสองล้านครับแต่สู้รอบที่แล้วไม่ได้รอบที่แล้วมัน ยี่ไอ้มันสิบสอง buff นะครับผมใส่ไปสี่สิบเก้าล้านเลยหืมก็โอเคสำหรับไอตัวของโมเรียก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับผมจริงๆมันก็น่าเล่นได้น่าเล่นนั่นแหละเพราะว่า เจ็ดแสน ก็ไม่ใช่ damage ปลอมๆเหมือนกับลูฟี่นะครับลูฟี่ เจ็ดแสน แปดแสน นี่แบบโอ้โหเบาจัดแต่โมเรียเราก็ เจ็ดแสน มี buff damage เข้าไปเรื่อยๆนะครับผมจากการโดนโจมตีเนี่ยเลยทำให้มันนั้นแบบแรงขึ้นมากๆนะครับผมเล่น critical สักครึ่งหนึ่งนี้ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้านั้นจะเป็นตัวละครอะไรเกี่ยวกับสิบห้าดาวก็อย่าลืมกดรีวิวไว้ด้วยนะครับผมยังไงทุกตัวผมจะไล่ทยอยลงให้หมดทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมก็ฝากมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ